เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมเอ่อโชเกนจิหรือ K H A W คนเดิมมาแหละ วันนี้ก็จะมารีวิว Beyblade เอ่อเอาอันไหนก่อน เอาเอ่ออืมแป๊บนึงขอคิดก่อนนะ เอาอันนี้ก่อน อันนี้ทีหลัง นี่เป็นอันใหม่ อ่ะ นี่เป็นอุปกรณ์ไม่ต้องเอามาโชว์หรอก อ่ะ เอาอัน อันนี้ก่อน อ่ะ นี่นะครับ เป็นที่ชูด ที่ผมไปซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นตั้งแต่ หลายปีที่แล้ว เออ นั่นแหละ เนี่ย นี่ก็คือตัว Beyblade แต่สายชุดหาย มันเล่นกับอันนี้ได้นะ เป็นภาค Metal Fight ก็ ไม่ใช่ Burst เป็นพลาสติกทั้งอันเลย ปกติมันเป็นเหล็กนะ นี่ มีอันเล็กแถมมาให้ด้วย ต่อมาเป็นอันที่สอง Beyblade อันที่สองของผม ก็นี่ นี่ที่ชูด Metal Fight เหมือนกัน นี่ เป็นนกนะครับ เฮ้ย เออ นี่นก แต่ว่าผมจะชูดทีหลังนะ แล้วอันที่สามอัน เออ อันนี้ อันนี้ อันนี้นะครับ เป็นวอลคิลี่ เป็นภาค Burst ซึ่งเป็นของเก๊ ไม่มีที่ชูดให้ ไม่มีกล่องให้ด้วย แม่งหลอกขายกู แม่งไม่มีลูกตาวอลคิลี่ให้กูด้วย นี่เป็นเหล็ก เป็นเหล็กสิบสองนะครับ อยู่ตรงนี้ นี่สิบสอง อันนี้ driver นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมผมถึงเอาไม่ประกอบกัน นี่ตรงนี้เห็นไหม มันประกอบไม่ได้เว้ย คือมันติดกับกล่อง ผมติดกาวร้อนกับกล่องแล้วมันก็ติดแบบนี้เลย ใช้ไม่ได้ อ่ะ ต่อมาเป็นอันนี้ เป็น Metal Fight เป็นหน้าอัศวิน ใสๆ เออเออ โอเค ถอดประกอบง่ายนะครับ อันนี้ อันนี้ด้วย อันนี้ถอดไม่ได้ นี่ที่ชุด ต่อมาเป็น Beyblade ที่ผมเอ่อทำเอง แป๊บหนึ่ง นี่เป็นเฮลซาลามันเดอร์ เออ นี่แหละ เนี่ย อันนี้ อันนี้คือผมเอามาติดกันนะ เนี่ย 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 จริงๆมันจะมีกล่องอีกหนึ่งชั้น แล้วผมก็แปะ แล้วมันก็เล่นไม่ได้เว้ย แย่แย่แย่ จริงๆภาค Battle Fight กับ Burst เนี่ย มันจะใส่ ที่ชุดเดียวกันไม่ได้ รูมันต่างกัน มา แล้วก็อันใหม่ล่าสุดเลย เฮลซาลามันเดอร์ที่ผู้ใช้ โชเกนจิ จริงๆถ้ามันไม่ที่จริงถ้ามันไม่ปัดผมมาด้านนี้เนี่ย มันผมมันจะปิดตาด้านนี้อยู่เว้ยเนี่ยปิดตาด้านนี้อยู่ เออมันจะเป็นตาตีตีไม่ตีหรอกเหมือนมันหลับตาตลอด นี่นะครับ เฮลซาลามันเดอร์ ให้ดูกล่องข้างๆกัน ผมแกะออกมาดูแล้วแล้วก็เล่นไปแล้วด้วยหลายรอบมาก มันให้ตูดไม่เหมือนกับ กับภาพที่มันให้มานะเนี่ย driver มันไม่เหมือนเหล็กก็ไม่เหมือนเหล็กไม่เหมือนอะดีแล้วเพราะผมมีเหล็กสิบสองแล้ว นี่ Beyblade ด้านหลัง เออโฟกัส ฟัก ช่างแม่ง เห็น นี่เลขสิบสอง โอ พี นี่วอลคิลี่ ตรงนี้จะเห็นเงาลางๆว่าเป็นวอลคิลี่นะเนี่ย เออแต่ไม่ค่อยเห็นตรงนี้เห็นชัด เนี่ยเห็นไหม ตัว V อ่ะเออวอลคิลี่ สนาม Beyblade แล้วก็ตัว Beyblade สวยมาก พอแกะออกมาเนี่ย โอ้ยรกจริงๆ เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ผมติดสติกเกอร์แล้ว สีมันจะจืดๆหน่อยเพราะว่า มันก็เป็นของเก๊นี่แหละแต่ว่ามันมีลูกเล่นอย่างหนึ่ง เออผมทำไงเลย เออแป๊บหนึ่งนะ นี่ครับ เออ ก็มันจะปรับดูตรงนี้นะ ดูตรงตรงนี้ไว้ นี่มันปรับอันนี้ได้ครับแต่ถ้าจะล็อกจะล็อกให้มันแบบแข็งๆเลยเนี่ยต้องกดตรงนี้ ให้มันดังดันเข้าไปติดกับไอ้สีดำตรงนี้เลยนะครับ แล้วมันก็จะล็อกไว้แน่นเลย แต่ผมขี้เกียจปรับเพราะว่ามันต้องใช้เหล็ก จริงมันต้องแงะแต่ผมแงะไม่ได้ผมก็เลยต้องใช้เหล็กมาแบบแงะแงะแบบนี้ นี่ก็เป็นเหล็ก เป็นเหล็กเจ็ด ซึ่งสวยมาก ส่วนตูด ตูดหรือ driver เนี่ยก็ เป็นแหลมๆอ่ะ มันไม่ได้เป็นกลมๆ แล้วก็ปรับได้เหมือนในที่กล่องให้ดู นี่ผมติดสติกเกอร์ไว้ ช่างแม่ง อันนี้ก็มันให้ที่ชูดมาด้วย ซึ่งที่ชูดเนี่ยเล่นกับไอ้พวก Metal Fight ไม่ได้ มันให้ด้ามจับที่ชูดมาด้วย ก็ผมสั่งแบบมีด้ามจับเนาะ ก็ชูดได้ดีมาก มาชูดให้ดูแป๊บนึงนะ ประกอบก่อน ฟังเสียงครับ ใส่ไป ชุบ นี่นะครับ ถ่ายมือเดียวนี่มันยากจริงๆเลย เวลาจะชูดก็ดึงไอ้สายนี่ออก เวลาจะเสียบเนี่ยต้องดูตรงนี้ก่อนนะ มันจะมีคำว่า in น่าจะอ่านว่า in นะ แปลว่าให้มันเสียบเข้าอ่ะ เออนั่นแหละ สวยมาก พอแค่นี้แหละ บาย